ครับก็สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทัดไทยบ้านนะครับวันนี้กสิพามารีวิววัวนะครับเนาะอ่าอยู่ครับอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเฮานะครับ ครับก็เดี๋ยวเฮาสิไปพบกับอ่านายฮ้อยนะครับนายฮ้อยเบน
สวัสดีครับ ผม ชื่อนายอิสระพงษ์ศรีทองนะครับชื่อเล่นชื่อว่าเบนนะครับผม
ครับพิกัดอยู่นี่คืออยู่ไสครับผม
ครับพิกัดด้วยครับ บ้านสังใหญ่ตำบลทุ่งกุลาอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับผม นายฮ้อยเบน
ครับ
ครับมื้อนี้ มีงัวรีวิวจักโตครับมื้อนี้ครับ
มือนี้มี งัวรีวิวหาเบอร์ด้วยครับผมกับอันสุดหนึ่งครับผม
อืมหาเบอร์
ครับผม
เดี๋ยวใส่นายฮ้อยเบนผ้า ไปเบิงเนาะ
ครับครับผม
แต่ละเบอร์เนาะ
ครับผมครับ
เดี๋ยวเราไปเบิงเบอร์แรกเลยครับเบอร์แรก
ครับนี่เบอร์เบอร์ที่หนึ่งนะครับผม อ่าจับ จับล้อเลย
ครับนายฮ้อยครับอันนี้คือเบอร์หนึ่งกันป่ะครับนี่
เบอร์หนึ่งครับผม
เบอร์หนึ่ง
ครับ
ตัวนี้ความสูงเท่าไหร่ครับ
ความสูงร้อยสี่สิบเจ็ดครับไอ เป็นงัวแม่แยกลูกครับผม
อืม
ครับแยกลูกทันเขาสมบูรณ์กับพร้อมผสมเลยแหละครับไอ
ครับ
ครับ
ตัวนี้ให้ลูกดกมั้ยครับ
ครับให้ลูกดีครับลูกปีละตัวครับไอตอนนี้รอผสมครับไอ
ครับ
ครับ
โบสเขาก็คือ ไม่มีตำหนิเนาะ
<coughs> ว่ามีตำหนิครับไอหูดำ
ก็
จิ้มดำครับไอเป็นตะเลี่ยงครับไอ
ครับ อืม
ครับแต่ว่าเขาสิมีตำหนิหน่อยหนึ่งนะครับผม
ตัวนี้ ครับ
เขาเขาสิมีติ่งนมน้อยหนึ่งครับไอ
อ๋อติ่งนุ่มหน่อยหนึ่ง
ครับผม เป็นตะเลี่ยงครับผม
ครับ ตัวนี้เปิดอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดอยู่ที่สี่สิบเก้าครับผม
สี่สิบเก้า
ครับผมส่งฟรีร้อยโลครับผม
ส่งฟรีร้อยโล
ครับผม
เกินนิดนิดร้อยหนึ่งร้อยสองก็ไม่เป็นหยัง
ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยังครับไอ้ส่งได้คือเก่าครับผม
<laughs> ครับผม
ครับราคาต่อรองไหนต่อรองไหนแน่ครับผม
ครับ
ครับผม
ตัวนี้คือเบอร์หนึ่งเนาะ
ครับเบอร์หนึ่งครับผม ครับ เป็นตะเลี่ยงครับผม จับได้บายได้ครับผม
ครับ
ครับ
อันนี้ก็คือเบอร์สอง
อันนี้เบอร์สองครับไอ้ แม่ท้องนะครับผม
ตัวนี้แม่ท้อง
ท้องได้แปดเดือนแล้วครับผม
แปดเดือนแล้ว
อีกประมาณเดือนหนึ่งก็ออกลูกแล้วครับผม
ครับ
ครับ
ตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับพี่
สูงร้อยสี่สิบห้าครับไอ้
ร้อยสี่สิบห้า
ครับทอง เค เอฟ สามหนึ่งครับผม
เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับทองพอดังครับผม
ครับ
ครับ
อันนี้จิ้มกับดำเนาะ
ครับ
จิ้มดำหูดำ
จิ้มดำแข้งดำครับขอบหูดำครับผม
ครับ
มันเป็นแข้งขาใหญ่ๆเป็นตะเลี่ยงครับผม
ครับ
ครับผม
งามนะครับเนาะตัวนี้
ครับครับ
สวยงามรูปทรงก็คือ เหมาะกับการนำไปเลี้ยงเลยครับตัวนี้
ครับ แม่นครับผม ครับ
ตัวนี้เปิดอยู่เท่าไหร่ครับนายฮ้อยครับ
แม่นี่เปิดอยู่ที่ห้าสิบเก้าคะแนนครับผม
ห้าสิบเก้าคะแนน
ครับห้าสิบเก้าคะแนนส่งฟรีร้อยโลครับผม
ร้อยโล
ครับผม
นี่ครับส่งฟรีพร้อมครับพี่น้อง
ครับ เป็นตะเลี่ยงครับผม ครับ ครับ
นี่ครับ สวยงามครับ
เป็นตะเลี่ยงงัวกำลังท้องที่สองเลยครับงัวแม่นี่
ครับท้องที่สองแล้ว
แม่นครับท้องที่สองครับผม น้ำนมดีดีครับ
ครับ
เพราะว่างัวเป็นงัวในบ้านเจ้าของเองนะครับงัวตัวนี้
อืม
ครับ
โครงสร้างเขาก็งามนะครับเนาะ
แม่นทึ่งทึ่งสีกับเข้มดีครับผม
นะครับสีเข้มแห้ง
ครับ
สวยครับโครงสร้างสวย
ครับ
อันนี้ก็คือเบอร์ที่สาม
แม่นครับไอ้นี่เบอร์ที่สามครับผม
ครับ
นี่แหละครับ ลูกเขาครับผม
โอ้นี่คือลูกเขาเลย
แม่นครับผม เบอร์ที่สามเป็นแม่ลูกตัวผู้ด้วยครับผม
ครับ
แม่สูงประมาณร้อยสี่สิบครับผม
ร้อยสี่สิบ
ครับเครื่องดำครับผม
เครื่องดำ
ครับ ลูกตัวนี้คือลูกตัวที่สองครับผม
ครับ
ครับ เป็นตะเลี่ยงครับผม
อืม นี่ครับ งามเลย
ครับ งัวบานๆงัวพื้นบ้านเท่านะครับ ซื้ออันได้มาจากในบ้านนี่แหละครับ ผม
ครับ
ครับ
อันนี้คือ
งัวเลี้ยงมูลเลี้ยงท่ามธรรมดานะครับผม
ครับ ลูกเขาได้จักเดือนแล้วครับตัวนี้
ลูกเขาประมาณสองเดือนครับไอ้
สองเดือนเนาะ
ครับผม
ตัวนี้เปิดอยู่เท่าไหร่ครับพี่
ตัวนี้เปิดอยู่ที่สี่สิบเจ็ดคะแนนด้วยครับผม
สี่สิบเจ็ดคะแนน
ครับผม
นี่ครับงามแห้งครับ
ครับ เป็นตะเลี่ยงครับผม
มันจะเรียกรูปทรงสวยงาม
ครับผม
อันนี้เบอร์สามเนาะ
ครับเบอร์สามครับผม
เบอร์สาม
สี่สิบเจ็ดคะแนนครับผม ครับ
ก็ต่อรองราคาได้
ครับต่อรองราคาใดส่งฟรีร้อยโลคือเก่าครับ
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวเรามาเบิ่ง ตัวนี้เนาะ
ครับ
เบอร์สี่
ครับเบอร์ซี่ครับผม เบอร์ซี่นี่เป็นแม่ลูกตัวเมียด้วยครับผม
แม่ลูกตัวเมีย
ครับนี่ลูกเขาตัวตัวนอนอยู่นี่ครับนี่
ตัวเดียวมั้งครับลูกเขา
แม่นครับตัวเดียวครับ
อ๋อตัว
ครับ
อ๋อตัวนี้
ครับนี่ลูกเขาตัวนี้ครับผม
อืม
นี่ครับลูกเขา
ครับ
ครับห้อยกิ่งมาแล้วนะ
ตัวนี้สูงเท่าไหร่ครับพี่
แม่นี่สูงประมาณร้อยสี่สิบครับผม
ร้อยสี่สิบ
ครับ
ตอนนี้เขามีทองบ่เนี่ยตัวนี้
เขากำลังออกลูกครับไอ้นะลูกเขากำลังในเดือนหนึ่งครับผม
อืม อันนี้เพิ่งเพิ่งออกลูกเนาะ
แม่นครับเพิ่งออกลูกครับผม
ไปเดือนหนึ่ง ครับ
ครับ
ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับนี่
นี่นี่เขาเขายางมาหาแม่เขาแล้วครับ
ครับ
ครับ แม่นี่เปิดอยู่หาสิบเก้าคะแนนด้วยครับผม
หาสิบเก้า
แม่นครับ
อันนี้ร่วมลูกบ่นี่
แม่นแม่ลูกคู่นี่แหละครับ
ทั้งคูเลย
ครับผม
โอ้
หาสิบเก้า
หาสิบเก้า นะครับนี่ครับ
ลูกกับตัวแม่ครับผม
ครับ
ครับ เป็นตะเลี่ยงครับผม
เป็นตะเดียงเนาะ
ครับ
โบสกะดำ
แม่นเครื่องดำครับผม
เครื่องดำ
ครับ
จิ้มดำหูดำ
ครับผม
นะครับ ครับให้เด็กก็จัง โทรติดต่อกับ
ครับ การสนใจก็จัง
นายหอยเนาะครับเนาะ
โทรติดต่อมาครับผม
ครับ
ครับ
เดี๋ยวเรามาเบิงเบอร์หาเนาะ
ครับเบอร์ที่ห้าครับ เป็นแม่ลูกตัวผู้ครับ
แม่ลูกตัวผู้
ครับผม
ตัวตัวที่นอนอยู่เนาะลูกลูกเขา
แม่นครับ ลูกเขาตัวนอนอยู่เนี่ยครับผม
อันนี้ตัวผู้หรือตัวนี่ครับตัวนี้
ลูกตัวผู้ครับผม
ตัวผู้เนาะ
ลูกกำลังเกิดได้สองอาทิตย์สามอาทิตย์นี่แหละครับผม
โอ้สามอาทิตย์
ครับผม
เพิ่งเขาเพิ่งคลอดเนาะ
แม่นครับ แม่ลูกแรกครับผม
โอ้ลูกแรกเลย
น้ำนมดีครับผม มีลูกกำลังเริ่มล้างแตกๆครับผม
อืมน้ำนมดี
ครับผม เป็นตะเลี่ยงครับแม่นี่สีเข้มๆเลยครับผม
สีเข้มสวยงาม
ครับผม
สูงเท่าไรครับตัวนี้ครับ
สูงประมาณร้อยสี่สิบครับไอ้
ร้อยสี่สิบ
ครับผม ครับ
อืมโบดดำเลย
ครับผม ลูกตัวแรกครับผม
ครับ
แต่ว่าแม่เขาอันสนเข้าไม่เขาอยากดินดินแน่เขายังยังยังโมเก่งเสือกครับผม
ครับอืมสวนเข้าไหมเนาะ
ครับ ครับผม
ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับเบอร์
แม่นี่เปิดหาสิบเก้าคะแนนคือกันครับผม
ห้าสิบเก้าคือกัน
ครับผม
ครับ คัน
ส่งฟรีลอยโลกครับไป
คันมักก็คือมาโทรมาหาได้เลยเนาะ
ครับ แม่นโทรมาหามาเบิ่งตัวจริงได้ครับผม
ครับมาเบิ่งได้เลย
ครับผม
ก็ทั้งทั้งแม่ทั้งลูก
ครับผม
ห้าสิบเก้า
ครับผม
ครับ
เป็นตะเลี่ยงครับผม
สวยงามครับสีสวย
ครับ ซึ่งเขาเป็นงัวใหม่ๆสดๆอยู่ไหมครับ
ครับ
ครับ
ครับแล้วก็มีงัวอีกคอกนึง
ครับ
ให้ไปเบิ้งอีกคอกนึงเนาะ
มีอีกสุดหนึ่งครับ
ชุดหนึ่ง
ได้ เออ
อันนี้ชุดหนึ่งเนาะครับเนาะตัวนี้
ไม่ยากครับ มาดูจะเลยอ่ะ
อืมมีจักตัวครับอยู่นี่
มีหาตูครับไอ้
ห้าตัว
สุดนี้เป็นสุดร่วมครับไอ้
ชุดร่วม
ครับ เป็นวัวอันเป็นวัวอัน งัวเนื้อครับผมงัวเลือดผสมครับ
อ๋อเป็นเลือดผสมทั้งหมดเลย
แม่นซาลูลีแองกัสครับผม
ครับ
ครับกินหญ้าดีดีครับไอ้
ครับ
ครับ หัวโล้นสี่ตัวด้วยครับนี่หัวโล้นโล้นโล้นสี่ตัว
อืม
มีเขาตัวเดียวครับผม
ครับ
ครับ
ชุดเท่าไหร่ครับอยู่นี่ครับ
ตัวตัวละหมื่นเจ็ดพันครับไอ้
หมื่นเจ็ดพัน
แม่นครับไอ้
อืม
ตัวนี้ทองเลยด้วยครับนี่
ทองพร้อม
แม่นตัวนี้ทองแล้วครับตัวทองแล้วครับผม
โอ้
ทองครับผม
มีของแถมพร้อม
ครับ
ของแถมกับราคาเดียวกัน เปิดเปิดอยู่ราคาเดียวกัน
ครับ ครับผม ไป ตัวนี้มาจะใส่ลูกไป <laughs> นี่แหละครับนี่พวกสายลี่นี่แหละครับไปตัวละหมื่นเจ็ดพันครับ
ครับ
เป็นเพศเมียทั้งหมดด้วยครับ
เพศเมียทั้งหมด
ครับ
อืม นี่ครับสวยงาม
ครับเป็นตาเลี่ยงครับไอ้
ครับเป็นตา เอาไปเลี้ยงเนาะผู้ใดมัก
หัวจุกจุกครับหัวหล่นๆ ขันอ้วนขึ้นมากก็ มีแต่กำไรแหละครับผม
ครับ
เบื้องการกินของเขากลุ่มลูกเดียวครับผม
อืม
ตัวละหมื่นเจ็ด
ครับ
หาตัวนี่แปดหมื่นหาครับผม
โหหาตัวแปดหาก็คือร่วมแล้ว
แม่นรวมแล้วเป็นแปดหมื่นหาครับผม
ครับคัน
ส่งฟรีร้อยโลคือเก่าครับไอ้
คันมักคันพอใจสนใจก็
ครับ
โทรมาสอบถามมาต่อรองได้เนาะ
ครับผม เกี่ยวเขาเลี้ยวกับสีผสมหมดแล้วขนาดพวกแม่สาวนี่สั่นเพราะว่างัวพันธุ์นี้เขาสิให้ลูกเร็วครับ
ครับ อืม
งัวสิบสามสิบสี่เดือนนี่คือคือเขาผสมเร็วครับ
ครับ
แต่ว่าเขาหักมันจอยอยู่ครับผม
ครับ
ครับ
ครับ นายฮ้อยเบนครับ
ครับ
ช่องทางการติดตามนะครับสามารถติดตามได้ช่องทางใดเนี่ยครับ
ครับสำหรับ Facebook ด้วยครับผมอิสระพงษ์ศรีทองครับผม
ครับ
และก็บุญเลี้ยงสีทองครับ
ครับ
สำหรับ
เฟซสองเฟซเลย
ครับผมสำหรับเบอร์โทรกับศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งสี่หกเก้าเก้าเก้าสามครับผม
ครับครับ นายฮ้อยผู้ใดสนใจ
ครับ
นะครับก็คือสามารถโทรมาสอบถามได้
ครับสนใจก็โทรมาพูดคุยติดต่อสอบถามกันได้ครับผมมักแม่ใดโค้มใดจังใดก็จังคุยกันครับผม
ครับ
ครับ
ครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณนะครับนายฮ้อยเบนหลายๆครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ